วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นชุด Happy Meal นะครับ Justice League และก็ DC Super Hero Girl นะฮะ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ออกแบบที่ 5 6 แล้วนะครับ ก็คือ แบบที่ 5 ก็คือตัวนี้นะ Hawkman แล้วก็แบบที่ 6 คือที่คาดผม Wonder Woman นะครับ แล้วก็วันศุกร์หน้าจะออกก็คือหน้ากาก Hawkman กับที่คาดผม Supergirl นะครับสำหรับ การรีวิว 2 เซตเนี่ยนะก็คงจบแค่ นี้นะฮะไอ้6 7 8 นี่คงไม่รีวิวนะครับ เป็นที่คาดผม หน้ากาก Hawkman กับที่คาดผม Supergirl นะก็ไม่รีวิวครับ นะครับสำหรับเด็กเล็กๆนะเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเล็กๆนะครับ ก็แค่ 5 แบบแบบสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงคลิปนี้นะ มาดูกันดีกว่า อันนี้แบบ ซูเปอร์แมนแบทแมนนะฮะ แล้วก็ฮอคแมน วันเดอร์วูแมนซูเปอร์เกิร์ล มานี่แบบที่ 5 แมนลม เลโก้แบทแมนเข้าฉายแล้วนะครับ รอบพิเศษนะ 4 โมงเย็น ใครสนใจไปดูก่อนได้เลยนะครับ เข้าฉายจริงวันที่ 9รีบมาดูต่อ Justice League Action นะฮะ Hawkman นะครับ เป็นที่การเล่นนะ ดูดีทีเดียว ใส่ถุงก่อน รีไซเคิล นะครับ ก็มีที่ครอบปีกมาด้วย ฮอกแมน กาตาโอ นะครับ เป็นตำรวจ จากดาวธนากา ดีไซน์สวยทีเดียว สติ๊กเกอร์นะ ไม่ปลิวนะครับ กล่องเขาก็ธรรมดานะชุดไม่ได้ออกกล่องใหม่อะไรนะครับ ไม่รีวิวหรอก5นะครับ ฮอกแมน คาร์เตอร์โอ นักโบราณคดีแสนรอบรู้ แต่เมื่อคนพาลออกอาละวาด เขาจะกลายเป็นฮีโร่ที่มาพร้อมกับปีกสุดเท่ฮอกแมน อย่ารอช้าเพียงกดปุ่มข้างหลังปีกก็จะขยับขึ้นลงพร้อมออก ไปพิทักษ์ความสงบสุขให้โลกแล้ว ก็มีปุ่มกดตรงนี้นะครับ ก็คือปีกได้นะครับเก็บปีก อ๋อเก็บไว้อย่างนี้ นะครับมันจะเป็นสลักเกี่ยวไว้นะฮะ พอเรากดก็ ปึ๊บ จะกางปีกออก แล้วก็กระพือได้ด้วย แล้วก็เขามีจุดขยับตรงแขนนะ แขนขวาแขนซ้ายหมุนได้ เท่ action ก็ได้เยอะ นะครับ บิน คู่กับซูเปอร์แมน เท่จะไม่มี แบทแมนบินไม่ได้คงต่อไป เวลากางปีกก็ยืนยากนิดนึง นะครับ Happy Meal Justice League Action แล้วก็ DC Super Hero Girl นะครับจาก McDonald's ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ